ก็วันนี้นะคะมิสแกรนด์นะคะมาเยี่ยมขอบคุณสปอนเซอร์นะซึ่งเราเป็นสปอนเซอร์หลักของมิสแกรนด์ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะก็จะมีมอบสร้อยเพชรนะให้นางงามทุกคนเลยนะสิบตำแหน่งค่ะ สร้อยเพชรที่เราทำให้มิสแกรนด์นะคะจะเป็นสร้อยเพชร เอ็ม จี ไอ นะซึ่งเป็น Limited Edition นะคะจะเป็นลิขสิทธิ์ของแกรนด์โดยเฉพาะเลยนะคะคนที่จะได้ใส่ก็ต้องเป็นนางงามเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็ไหนๆก็มาแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยเซอร์ไพรส์กิจกรรมแบบง่ายๆง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าใครรู้จักพี่โอ๊ตหรือมาดามพีพีที่ใครๆเรียกกันเนี่ยนะจะแบบขี้แจกมากเลยแล้วเราทำกล่องสุ่มที่ดินได้ไงคะก็เลยเนี่ยแจกที่ดินไปเลยเซอร์ไพรส์สุดๆก็คือน้องอิงฟ้าได้เฉยเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่มีการเติมกันเตรียมอะไรทั้งสิ้นเลยแต่เขาก็ได้ต้องบอกว่าดวงเขาจริงๆปีนี้เป็นปีของเขาจริงๆปังจริงๆนะคะได้ที่ดินไปเลยสองร้อยตารางวานะคะ PW Gems and Diamond นะคะก็จะเป็นโรงงานผลิตเพชรแท้นะคะแล้วเราก็จะผลิตทั้งส่งทั่วประเทศแล้วก็ขายปลีกด้วยนอกจากที่เราทำเครื่องประดับเพชรใช่ไหมเราก็ยังทำเครื่องประดับสายมูด้วยนะคะกำไลเพชรที่น้องอิงฟ้าใส่เนี่ยคือมาจาก PW Gems and Diamond นะคะแล้วก็ยอดขายปังถล่มทลายมากๆเพราะว่าหลายคนเห็นน้องอิงฟ้าใส่แล้วก็อยากจะใส่ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากได้กำไลนะเพชรสวยๆนะก็สามารถไป ซี เอฟ นะกับทีมงานแกลนได้นะหรือจะมาสั่งซื้อนะที่ PW Gems โดยตรงก็ได้นะราคาเท่ากันนะคะ เอฟ ซี Miss Grand นะคะปีหน้านะคะ PW Gems and Diamond ก็ยังคงเป็นสปอนเซอร์หลักอยู่เช่นเดิมนะคะระหว่างที่น้องๆยังอยู่ในตำแหน่งอยู่นะคะก็จะมาทำการไลฟ์นะที่ PW Gems ถึง ห้า ครั้งด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนคลับของใครก็รอตามนะเพชรสวยๆจากน้องๆได้เลย ยังไงก็ฝากนะคะ PW Gems and Diamond ไว้ด้วยนะคะอยากได้เพชรสวยๆในราคาส่งก็แวะมาชมที่โชว์รูมของเราได้อยู่ที่เพชรเกษม หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ อ้อมน้อยสมุทรสาครค่ะติดกับกรุงเทพนิดเดียวไม่ไกลเลยนะคะสถานที่โอโถงนะมีเพชรให้เลือกเพียบที่สำคัญราคาไม่แพงอย่าลืมนะคะว่าเพชรแท้ไม่ได้แพงอย่างที่คิดถ้าคุณเจอแหล่งผลิตโดยตรงค่ะ